มัสยิดไฟซอน เป็นมัสยิดในกรุงอิสลามบัดประเทศปากีสถาน ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขามากาลาฮิลส์ มัสยิดนี้ประกอบด้วยการออกแบบร่วมสมัย มีชั้นนอกของอาคาร แปด ด้าน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระโจมเบดูอิน มัสยิดไฟซอน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศปากีสถานและกรุงอิสลามบัด และได้รับการเรียกขานว่าเป็นมัสยิดที่มีสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ที่มีอิทธิพลต่อสถาปัตยกรรมอิสลาม การก่อสร้างมัสยิดเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หลังการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ที่พระราชทานโดย สมเด็จพระราชาธิบดีไฟซอนแห่งซาอุดิอาระเบีย ที่ซึ่งมัสยิดตั้งชื่อจากพระนามของพระองค์ งานออกแบบที่แปลกใหม่นี้เป็นผลงานของสถาปนิกชาวตุรกี เวดัต ดโลคาย ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากการประกวดในระดับนานาชาติ ด้วยลักษณะที่ขาดโดมแบบที่พบในมัสยิดทั่วไป มัสยิดไฟซอนล้อมรอบด้วยหออาซานสูง สองร้อยหกสิบ ฟุต สี่ หอ ภายในมัสยิดสามารถจุคนได้ หนึ่งหมื่น คน ด้วยพื้นที่รวมทั้งหมดของมัสยิดอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ตารางฟุต มัสยิดไฟซอนจึงเป็นส่วนสำคัญของภูมิทัศน์กรุงอิสลามบัด มัสยิดตั้งอยู่ที่ปลายด้านเหนือของถนนไฟซอน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง เชิงเขาของมากาลาฮิลส์ ซึ่งเป็นส่วนเชิงเขาตอนปลายทางตะวันตกที่สุดของเทือกเขาหิมาลัย มัสยิดนี้เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศปากีสถาน และเคยดำรงตำแหน่งมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนกระทั่งโครงการมัสยิดขนาดใหญ่ต่างๆในประเทศซาอุดิอาระเบียสร้างสำเร็จ ในปัจจุบัน มัสยิดไฟซอนเป็นมัสยิดที่มีพื้นที่ความจุสูงที่สุดในโลกเป็นอันดับที่สี่